เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของดีไซเนอร์คนเก่งแพร วทานิกา ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา ซึ่งปีนี้เข้าสู่วัย 41 ปีแล้ว เป็นอีกหนึ่งวันที่สุดแสนพิเศษเรียบง่าย โดยคุณแพรได้แชร์โมเมนต์พร้อมบอกเล่าว่าทำบุญวันเกิดตอนเช้ากราบสักการะเสด็จเทียดสมเด็จกรมพระวราชสุหางสาร ขอให้ท่านประทานพรเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตถวายเพลพระ และสังฆทานผ้าไตรจีวรให้เสด็จปู่ของคุณยาย พระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นเทวงศ์สุโรไทย ทรงประสูติวันที่ 11 สิงหาคม เหมือนกันถือเป็นอีกหนึ่งมงคลชีวิตของแพร เสร็จแล้วทานข้าวเย็นกับที่บ้านไม่มีอะไรจะดีไปกว่าความรัก และความอบอุ่นจากครอบครัว และการได้รายล้อมไปด้วยคนที่เรารัก Extra Special Thanks to my little baby Pepper Singh และเพื่อนๆที่ช่วยจัด Pre-BDAY Party ให้นะจะขอบคุณมากสำหรับทุกคำอวยพรวันเกิดปีนี้ และขอเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ทั้งนี้มีข้อมูลว่าราชสกุลปัทมสิงห์ในราชกิจจานุเบกษาเขียนไว้ไม่มีไม้ทันทักคาตเป็นราชสกุลพระเจ้าวรวงศ์เธอชั้นหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวร.6 พระราชทานให้ผู้สืบราชสกุลในพระเจ้าราชวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชายบัว พระองค์เจ้าชายบัวนั้นเป็นโอรสในสมเด็จพระบุรชเจ้ามหาสุรสิงหนาถวังหน้า เป็นพระราชอนุชา น้องชาย ร่วมพระราชนกชนนี พ่อแม่กับร.1เจ้าจอมมารดาชื่อเจ้าจอมมารดาศรีพระองค์เจ้าชายบัวสิ้นพระชนในรัชกาลที่ โดยคำว่าปัทมสิงห์มาจากปัทมะแปลว่าดอกบัว ซึ่งก็คือพระนามของพระองค์เจ้าชายบัว และคำว่าสิงห์มาจากคำว่าสุรสิงห์นาถนามของสมเด็จพระบุรชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ